เกมเสน่หานะคะของผู้จัดดาไทยรัฐค่ะ เรื่องนี้ก็น่าชมเลยทีเดียวค่ะ เจมส์จิกับแต้วณฐพรนะคะ ก็ได้มาเจอกันในเรื่องนี้ แล้วก็แค่การถ่ายทำในคิวเปิดกล้อง บอกเลยว่าแซบค่ะ แซบแบบไหนร้อนแรงกว่าคู่เมื่อกี้หรือเปล่า ต้องไปชมค่ะ
เป็นการถ่ายทำคิวเปิดกล้องที่รวมนักแสดงไว้เกือบครบทีม และยังเป็นละครเรื่องแรกที่แต้วณฐพรและเจมส์จิรายุ ได้เจอกันในเกมเสน่หา ละครแนวโรแมนติกดราม่าเข้มข้น ที่ได้ผู้กำกับชุชุดาภามานั่งแท่นกำกับ โดยฉากนี้เป็นฉากที่ครอบครัวของเหมือนชนกหรือแต้วณฐพร พร้อมด้วยธัญญาธัญเรศที่รับบทเป็นคุณแม่สุดแซ่บและชายชาตโยดม ที่รับบทเป็นคุณพ่อของแต้วในละคร และกำลังจะเป็นคุณพ่อในชีวิตจริงอีกด้วยในเรื่องนี้คุณผู้ชมยังจะได้เห็นการพลิกบทบาทของไอซ์อามีนาที่รับบทร้ายเป็นครั้งแรกแถมต้องปะทะอารมณ์กับธัญญาตลอดทั้งเรื่องเบื้องหลังการถ่ายทำฉากนี้ผู้กำกับชุชุดาภาเข้ามาบิ้วอารมณ์และดูจังหวะการถ่ายทำซักซ้อมมุมกล้องพอถ่ายทำจริงอารมณ์ของธัญญาก็พุ่งปรี๊ดสาดไวน์ใส่หน้าชายแบบเทคเดียวผ่าน
นี่ถ้าพูดแย่ๆแค่คำเดียวเราไม่ต้องพูดกันอีกเลย คุณ
เป็นฉากที่
เป็นเป็น
เขามาหยามเราถึงที่เราอุตส่าห์ เขี่ยเขาออกไปจากชีวิตเรา <laughs> เขาก็ยังมาเราก็เลยต้องจัดการนิดนึงค่ะ
จริงๆก็ไม่ได้ร้ายแต่เหมือนโดนกระทำมากกว่าใช่ค่ะโดนกระทำมากกว่าก็เลยต้องเอาคืนบ้าง
เหรอ นั่นแหละลาย
เล็กๆน้อยๆ
เป็นผู้หญิงที่น่าสงสารถูกแบบสามี
ผิดเรื่องวะคะ
<laughs> สามีทิ้งไปมีเด็กนี่สองคนนั้นนะเขายืนอยู่ด้วยกันตบเลยมา
แต่คุณแม่ก็ดูไม่แคร์เนอะคุณแม่ก็แซ่บไป
<laughs> คุณเออก็คุณแม่ก็แซบก็แบบไม่แคร์
ผมอะโทรไปคุยกับกับพี่มนต์แขเรียบร้อยแล้วว่าแบบไม่ต้องมานู่นนี่นั่นจัดจัดการให้คุณน้าว่าแบบก็บอกไปแล้วว่าไม่ต้องมาแล้วให้น้าเขามากับกับครอบครัวของเขาเนี่ยครับแล้วก็จัดการ
แล้วได้เรื่องไหม ได้เรื่องไหม
คะ
ก็ไม่ได้เรื่องอยู่ดีครับผม
เราก็ใส่เขาไปด้วยคำพูดค่ะถากถางเขาทุกทางทุกคำพูดแล้วก็สู้ไม่ได้ก็เลยเอาน้ำสาดเลยค่ะ <laughs> เห็นมานิ่งๆ
จริงๆแล้วตอนแรกผู้กำกับเนี่ยพี่พี่ชูเขาจะให้ให้เอาเอาเอาแชมเปญใช่ไหมมาราดข้างหน้าเป็นการเหยียดหยามแต่น้องแต้วเขาบอกไม่ได้มันยังไม่รู้สึกเต็มที่
ก็เลยต้อง
มันต้องราดหัว
ลาดจากหัว
ถึงจะสะใจน้องแต้ว
รุนแรงไปไหมคะ ก็ยังไงฝากติดตามฉากนี้ด้วยนะคะก็เป็นอีกฉากหนึ่งที่เรียกว่าเป็นแบบ จุดประกายให้แบบว่าเรื่องนี้ยิ่งแซบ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 ขึ้นไปยังไงฝากติดตามนะคะ
แซ่บ
ติดตามเรื่องราวความดราม่าเข้มข้นที่จะยิ่งเพิ่มรสชาติจัดจ้านได้ในละครเกมเสน่หา มุกรวีศรีใหญ่รายงาน
อืมเจมไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เจมส์ดูส่งสายตา
เฉยๆ ค่ะ
ช่วยอย่างเดียว